สวัสดีครับ สวัสดีครับท่านผู้ชมวันนี้กลับมาพ้อแอดมินบุญธรรมนำโชคในวันที่ห้ามิถุนายนสองห้าหกสี่นะครับ วันนี้แอดมินก็จะพาท่านผู้ชมไปที่บ้านปาคอนะครับตำบลโพอำเภอโนนคูนนะครับจังหวัดศรีสะเกษ เพราะว่า ก็มีคุณตาคุณยายนะครับก็มีไก่มาเกิด เพิ่นเลี้ยงไก่ไว้นะครับก็มีลูกไก่มาเกิดนะครับเป็นไก่สี่ขานะครับเพิ่นก็ให้ตัวเลขเป็นตัวเลข โชคลาภสี่หานะครับเพิ่นก็โชคดีไปเมื่องวดที่แล้วนะครับ แอดมินก็มีความสนใจว่าอยากจะให้ท่านผู้ชมไปติดตามรับชมรับฟังนำกันเนาะครับเนาะว่างวดนี้ เพิ่นได้โชคได้ลาภกับไก่สี่ขางวดนี้เพิ่นจะเห็นตัวเลขตัวใดมาฝากท่านผู้ชมเนาะครับเนาะเพื่อเป็นตัวเลขโชคลาภตัวเลขที่มีรางวัลนะครับในงวดวันที่สิบหกมิถุนายนสองห้าหกสี่นะครับเนาะก็อยากให้ท่านผู้ชมไปติดตามรับชมรับฟังนำกัน ก่อนจะไปติดตามรับชมรับฟังกะ ก่อนอื่นก็ขอขอบคุณพ่อเทืองสตาร์ดาชาแนลนะครับที่เพิ่นส่งคลิปดี ดีๆมาแบ่งปันตัวเลขโชคลาภนะครับกับน้องไอสตาร์ชาแนลนะครับ แอดมินบุญธรรมนำโชคก็ขอขอบคุณพ่อเทืองกับน้องไอเป็นอย่างสูงนะครับครับก่อนจะไปติดตามรับชมรับฟังคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้แอดมินบุญธรรมนำโชคนำไปเด้อครับเด้อครับท่านผู้ชมไปติดตามรับชมรับฟังคลิปนี้นำกันเนาะครับเนาะว่าคุณตาคุณยายเพิ่นจะเห็นตัวเลขตัวใดเพื่อเป็นตัวเลขโชคลาภนะครับเนาะเพราะว่าไก่มาเกิดกับเพิ่นเป็นจำนวนสี่ขานะครับ ไก่หน่อยมาเกิดมีขาอยู่สี่ขาอาจจะเป็นไก่มงคลไก่มาแบ่งปันโชคลาภก็เป็นไปได้ก็อยากให้ท่านผู้ชมไปติดตามรับชมรับฟังคลิปนี้นำกันเนาะครับเนาะ
ของแปลกเนาะ เป็นไก่สี่ขาก็บ่เคยได้ยินครับท่านผู้ชม พอเที่ยงเองก็บ่เคยได้ยินจักเทื่อว่าเออไก่สี่ขาแม่นอีหยังไก่สี่ขา
ยานนี่เลขคุณละ
สวัสดีค่ะสวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านนะคะคลิปนี้แอดมินนะคะก็ได้
ถึกโป๊ะแท้ยายคิดว่าบ่ทันเห็นมา
เออ
มา
ก็มา
นี่บ่บอกคุณยายนี่บ่งวดที่ผ่านมานี่บ่
นี่นี่ออกมือหนึ่งหันนี่นี่
อ๋อไก่สี่ขามันบ่เกี่ยวหยังกับเลขกับ
บ่ผู้อัน
ทะเบียนรถ
ผู้เพิ่นมานั่น อยู่นี่ละเลข
โอ
เพิ่นว่าผู้ผัว้เพิ่นว่า
โอ้อยู่นี่อยู่นี่เลขโอ้เบิ่งนี่มันมาสะกิดโอ้อันนี้เนาะ
ปุกเก้ปุกเก้
อ๋อครับท่านผู้ชม แสดงว่าคุณยายเพิ่นมีโชคมีดวงได้ผ่านงวดที่ผ่านมานี่เนาะ แม่นบ่ คุณยายได้ ครับกราบสวัสดีพ่อกราบสวัสดีครับ กราบสวัสดีครับกราบสวัสดีครับผม
เนี่ย นิ่งๆเลย
มันมียักขาก่อ
สี่ครับ สี่ขา
โอ้ยก็เห็นแต่ไก่ สองขากับเก้าขาเนาะอันนี้ไก่สี่ขาว่าซั่นท่านผู้ชม
นี่นี่นี่ไอ้ไอ้นี่นี่ขาขาหลังเนาะ
แม่นครับ
ไอ้นี่คู่กัน อ่ะอ่ะมันสิใหญ่ป่ะฮะนี่
ใหญ่ครับปกติ
ใหญ่
แม่นบ่
แข็งแรงครับ
เออมันก็แข็งแรงอยู่
เล่นไม่
โอ
มันมันยางได้ป่ะฮะนี่
้
ได้ครับ
เล่นไม่ไหว
ออกมาสี่ขา
อันเดียวเมื่อกี้
โอ้พอเที่ยงก็เขาเคยเห็นครับท่านผู้ชม
ก็ไม่เห็นยังไง เห็นว่าโดนแล้ว
มันมีจักตัวครับที่เป็นอย่างนี้ตัวเดียวนี่บ่
ตัวเดียวครับก็จะไม่หาโตครับเพราะผมบอกแล้วที่หาเลย
นั่นว่านั่นว่ามันเป็นหยัง
ตัวอื่นปกติหมดแต่เพิ่นนี่
เสียก็เลยรถหาที่ที่หากัน
ขอหันมาเบิ่งทางนี้ได้บ่คะ
อ๋อตามจริงมันออกมาจากตัวก็พอ
ออกมาหาครับ
โอ้หาโตครับพอดีสี่หาผมเลยซื้อสี่หานะ
โอ้
โอ้ย
โอ้มัน
เพิ่นส่วนผมอยู่ผมบ่ได้มา
มันออกมาก่อนก่อนที่หวยจะออกไหมบอกพ่อ
ครับผมออกก่อนครับ
มันออกมาหาตัว
หาตัวพอดี
มีตัวเดียวนี่ออกสี่ขา
ตัวเดียวออกสี่ขา
โอ้แสดงว่าพอได้หลายได้นี่น้องงวดที่ผ่านมาเนาะ
ได้ออกสี่หาว่า โอ้พอดีถึง
บ่แล้ว
เอาฮือว่าถือก
ประกอบกับทะเบียนรถเพิ่นกับแปดห้าสี่
หาสิบบาทเพิ่นถือแล้วเพิ่นนั่นถือแล้วเพิ่นน่ะผู้เพิ่นมาเอา
โอ
อืม้
เพิ่นเพิ่นอยู่ใสกับเพิ่นนั่น
ไอ้นั่นหมอลำเดซ่าเพิ่นมา
โอ้หมอลำเดซ่า
อืม
นี่ครับท่านผู้ชมลงไปบนนี้ครับท่านผู้ชมเนาะ
ด่างเขาได้ยินแต่ชื่อโตว่านี่แหละตัวจริงคุณว่าย่าย
นั่นนี่
โอ้มันจะมีมีขาข้างหลังอีกสองขาครับท่านผู้ชม
แล้วเลย นั่นนั่น
นั่น
โอ้โอ้เพิ่นก็สมบูรณ์อยู่ครับท่านผู้ชมสมบูรณ์อยู่เพียงแต่ว่าสองขาทั้งหลังนี่มันจะไม่ได้ค่ายตัวตัวติดมาจะซื้อนะครับท่านผู้ชมเนาะ เอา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 
คือบ่จะการดอกบ่ออกดอกเป็น
โอ้ไปแล้วครับท่านผู้ชมพุ่นน่ะ โอ้แม่นี่เพิ่นมีมีอยู่หาตัวบ่ครับ
แม่นครับ
ครับ
อืมมันก็เป็นเรื่องแปลกเนาะครับท่านผู้ชมเนาะตามจริงว่า
มีสี่ขา เห็นคันมีสี่ขาผมก็ไม่พอเบิ่งคนแรกอะนะว่าบอกเพิ่นว่ามีไก่มีสี่ขา
โอ้ อืมออกมาหาตัว
ครับ
มีสี่ขาโอ้ตรงเป๊ะเลยเนาะ
บ่เคยถึงหมอยเยอะอย่างเดียวมาเล่นคือๆอยู่อ่านบันไว้
พ่อเพิ่นก็เลยซื้อเลขเอา
เลยอ่าน
ฮะ
พ่อเพิ่นก็เลยซื้อเลข
มันถึงมันเลยอ่านบันโอ้ย
เอาพ่อได้ยักบาทก็
โอ้ยในถึงตั้งบ่แก่เจ็ดสิบบาท
มันอั้น
ได้เจ็ดสิบบาท
เจ็ดสิบห้าบาทเมื่อกี้
บ่เอามามาฟังครับท่านผู้ชมเดี๋ยวคุณยายบอกว่าคุณยายฝันดีละงวดนี้ได้ไก่สี่ขามา
บ่ทันฝัน
ฮะ
ว่าฉันฝันได้ล่ะ
เอาพันฝันบ่
เอามาเชื่อแล้วนะ
ว่าแปลกๆจังไดก็
จะว่าฉันค่ะบางที่คู่มือก็ไปเห็นเนาะก็ ปวดโอ้แอบ
ต้องหาดูว่าไหนเด้อ
หมออัน แอบเขาครัวยายแบบขูดขูดขูด
หาอยู่ก็หาอยู่
ขูดไปขูดมาตา มาบังที่ละตาตามบ่ดีเนาะ
ครับ
มันเป็นเจ็ดนี่เป็นหยัง แล้วว่าไป ตัวเหล็กหาก็งามงามเก่าก็งามงาม
เออเออ เห็นเป็นคล้ายๆเลขเจ็ด
ตายายบ่ใครดีอีพ่อพ่อใหญ่เบิ่นเบิ่งเพิ่นว่าเป็นเก่า
เก้า
เก่าหาแล้วว่า
เก้าห้า
เก้าห้า
มันมันอยู่ในหยังก็
แอบเขาครัวพี่ๆนี่ล่ะเออยายไปถูกเบิดหุกทั้งนอกทั้งใน อันตางนี่สิตามาเบิ่งที่ล่ะตางามคือหยังบ่ซั่นน่ะ
ใส่มันอยู่บ่ครับ
อืม
ยายใช้ข้าวคั่วแล้ว
ที่เห็นนี่เห็นในงวดนี้หรือว่างวดที่แล้ว
คือบ่เป็นเลย
นี่ละ
มาแล้ว
เห็นมือนี่ละ
งวดที่ฮอดนี่
งวด
โอ้เห็นมือนี่
เห็นมื้อนี้
วันที่สิบหกนี่แล้ว
เห็นไหมนี่
โอ้เห็นมื้อนี้
งวดวันที่สิบหกมิถุนายน
สิบหก
ตาตาไปเบิ่งนี่เป็นเป็นเลขหยังก่อน
เด็กก็หา
เลขเก้า
ก็หา
เก้าก็ห้า
ครับผม
หรือคนสิมีโชคมีดวงหรือเพิ่นมาให้โชคให้ดวงคุณตาบ่เหรอ
เจ้า ชุดนั้นจุ
ครับ
จุคุณหัวลูก
บ่ละคนหัวลูก
คุณหัวลูก
เพราะว่าสามารถพอดีมากับรถกับพี่ได้รถกับมีสี่หากันนะก่อนหาสี่กัน
อีนางมากมือนั้นคือกันยายกับคุณหัวลูกคือกัน ชุดนั้นบักมีจุลูกเคยมาไล่
ใช่กัน หาสี่หา
ลูกหลานจ้าจุดีไปเบิ่งลูกหลานมันเป็นเจ็ดเจ็ดนี่ลูกหลานเนี่ยมันขนุนว่า มันแม่นอีหลีด้วยหรอแม่
ออกเจ็ดสองพอดีเลย
ออกมาเจ็ดสองจริงล่ะ
อืม
ตายายบ่ค่อยดีนะ
อืม
แสดงว่าเพิ่นมาให้โชคให้ลาภคุณยายเนาะไก่สี่ขานี่เนาะ
แท้แน่นอน
มันบ่เคยเห็นเลยเนาะคุณยายเนาะ
คุณหัวนางลูกคุณหัวลูก
มันบ่เคยเห็นได้เอาอีหลีไก่อีหยังออกมาหาตัวก็มีสี่ขาอยู่ตัวเดียว
เกิดมาโดนแล้ว
โอ้ยเขาส่วนผมอยู่มื้อนั้นไอ้เดชาหมอลำเดชาครับ
ผมได้มาผมก็ส่ง
เขาเมียเพิ่นกลับมา
อาทิตย์พ่อหน่อยอ่ะ
ลงไปทางในเพจแจ้งข่าวศรีเกษ
เขาไป
อัน
อ๋อ
ยายก็เลยเกียไก่เกียเป็ดนะก็ไปนั่งลูกใช่หลาก็บ่อยู่กับแม่บ่อยู่นะ
ยังมาให้โอ้ได้มาหาพวกคนบ่เห็นมาเลย
บัดแต่เพิ่นมาถือไก่ยายแล้วห้องไว้ใจยังไงนางมาถือไก่บ่ อัน ยายมาเบิ่งไก่ขันถือไก่เจ้าของเพิ่นบ่อยู่ยายว่านะ
<laughs>
บ่ไก่ชี้ขาอันนางโตเจ้ามาโหแล้วนาง ลงไปเห็นนี่ในอันนั้นมาเลย
โอ้เพิ่นลงเอาไปลงเพจ
เออ
ผมส่งเพจ
ลงเพจไว้
เออนี่ลูกชายเอาลงไง
แอดมิน
อ๋อ
ลูก
พอดีเขาเจ้าเลยเข้ามาเบิ่ง
ลูกชายทัด อันลูกหลานมันจะมาสีไทยได้ได้เลย
อืม เพิ่นมาเบิ่งแต่งวดงวดก่อนหวยพันได้ออกเป็นบ่
ออก
ยังครับ
โอ
แล้วมือมือหลัง
นี่
้
ก็ออกพอดีครับ
มามาวันที่สามสิบเอ็ด
มือหลังออก
โอ้เนาะจ๋าจ๋าได้เนาะ
อืม
สี่ห้าห้าสี่โอ้ยท่านผู้ชมเนาะพอ
ดีแล้ว
ผมผมยังเสียดายอยู่เพิ่นส่วนผมมื้อนั้นผม
เที่ยงก็มาเห็นซ่าครับ
ดีหลายก็เพิ่งจะได้อยู่หัวถือ
บ่ได้เข้ามาไง
นั่นแหละโชค
อยู่หรอก
อืมเนาะ
กันจะลืมเรื่องรถกันเหล็กรถกันเราใกล้กันใกล้จริง
อันผัวเพิ่งกระทายเอาในรถไปรถนั่ง
ที่หากันว่า รถมาแปดที่หากันหาที่กัน
โอ
นี่เลย
กับทะเบียนรถ
้
ว่าเผื่อ
ผสมกันเลยนะครับ
ครับผม
ถือเอาเด้อถือเอาเด้อ
คือทะเบียนรถของคุณพ่อบ่หรือของลูกชาย
ของหลานครับ
สาว
ของ
โอ้ของของหลานชายของคุณตาครับทะเบียนเพิ่นเพิ่นก็บอกว่าให้เบิ่งเอาในทะเบียนรถนะครับเป็นแปดสี่ห้าเนาะ
หลาน
แปดห้าสี่
แปดห้าสี่แม่นบ่แปดห้าสี่แสดงว่ายังต้องเหลืออยู่ในหันนำท่านผู้ชมว่าต้องเดี๋ยวจะพาท่านผู้ชมไปเบิ่งใหม่เพราะว่ามันออกไป
ได้
แม่ไอ้ไอ้เลขที่เพิ่นเห็นมันอยู่ในหยังเขาขัวมื้อนี้ก็น่า
แล้วห้าสี่
นี่มันก็
สนอยู่
แอบ
แปดหาก็หาเนาะมาถึงน้ำกันแล้วล่ะเลย
ก็เลยทำยายนั่งอยู่บางทางนั้นตั้มกับครัว
ตาม
ขูดเอากระบวงขูด
ถึงว่า
ครับท่านผู้ชมนี่ก็จะเป็นไก่เก่าเป็นไก่สี่ขานะครับท่านผู้ชม ซึ่งงวดที่ผ่านมานี่ก็มีคนมาเบิ่งกันหลายครับเมื่อวันที่สามสิบเอ็ดเนาะปรากฏว่าไก่ ไก่แม่นี่เพิ่นจะออกมาประมาณ มีลูกอยู่หาโตครับผมท่านผู้ชมเนาะมีเลขมีลูกอยู่หาโตแล้วมีอีกตัวหนึ่งที่เพิ่นผิดผิดปกติจะบ่คือหมู่ครับจะมีอยู่สี่ขาหลายคนหลายท่านปกติให้เป็นสี่หาหาสี่งวดที่ผ่านมาปรากฏว่าได้โชคได้ลาภกันเบิดบ้านเบิดเมื่อเบิดเบิดบ้านเนาะครับท่านผู้ชมเบิดหมู่บ้านล่ะครับ อ่างวดนี้พอเที่ยงก็เลยมาลองมาติดตามให้ท่านผู้ชมเบิ่งครับผมมาติดตามให้ท่านผู้ชมได้เบิ่งได้เห็นกันเนาะบัดนี้คล้ายๆว่าเพิ่นมาให้โชคให้ลาภเจ้าของบ้านนี่สินะครับท่านผู้ชมโดยคุณตาคุณยายมื้อนี้เพิ่นก็ได้ทำการล้างกระปุกเป็นกระปุกใส่ข้าวคั่วเพิ่นว่าซั่น ใส่ข้าวคั่วไปใส่ลาบใส่ใส่ใส่ก้อยเฮานี่แหละครับแต่ว่าล้างออกไปแล้วปรากฏว่าพ่อตากแห้งแล้วมาพ่อสิเอาเขาใส่ข้าวคั่วครับปรากฏว่าเห็นมีตัวเลขอยู่ในนี้คุณตาคุณยายเพิ่งได้ให้ทั้งช่องสตาร์ดาชาแนลเอาไปฝากท่านผู้ชมแฟนช่องเนาะเห็นบ่ครับท่านผู้ชม
เมื่อกี้รู้แล้วยกน้ำเพลินนะพี่นั่นนั่น
เห็นบ่ เบิ่งเอาเด้อครับท่านผู้ชมเบิ่งเอาเด้อนี่เพราะเที่ยงเองก็ยังบ่บ่มั่นใจว่ามันเป็นตัวใดกันแน่ แต่ว่าตามที่หลายๆคนเพิ่นสังเกตเห็นเพิ่นว่าบ่เก้ากับเจ็ด ตัวข้างหน้าครับผม บ่เก้าห้ากับเจ็ดห้าเพิ่นว่าสั่นยังบ่าวที่เห็นก็ว่าประมาณว่าบ่บ่แม่นเก้าก็แม่นเจ็ด ตา คุณตาที่เพิ่นเป็นเจ้าของบ้านเป็นเจ้าของกระปุกข้าวคั่วเพิ่นก็เห็นว่าเป็น เก้าห้าหรือเจ็ดห้านี่ล่ะพอเที่ยงเพิ่นว่าท่านผู้ชมเนาะ ซึ่งถ้าเป็นเจ็ดห้านี่ก็ตรงกันเป๊ะกับเลขสูตรคำนวณของปูอำเภอเดชครับผม ที่เพิ่นให้งวดนี้จะเป็นเจ็ดห้าห้าเจ็ด สองห้าห้าสองเพิ่นให้เน้นเนาะ เบิ่งเอาครับท่านผู้ชมเบิ่งเอาแต่ว่าสายตาพอเที่ยงนี่ก็เห็นเป็นคล้ายๆเลขเจ็ดและเลขเก้านี่แหละครับ แต่ว่าท่านผู้ชมแฟนช่องเห็นแตกต่างกับพอเที่ยงหรือบอกกับบ่ฮู้ครับผมก็ลองเขียนคอมเมนต์มาบอกกันเนาะครับเนาะว่าเห็นกันเป็นตัวใดครับผม
คือแรงครับบ่ตกบ่ เพราะมันกันสิ
ก็เหมือนกันนี่
ก็ว่าเห็นมันมืดมาทางนี้อยู่เลยล่ะ
เหมือนซื้อ
ผมอยู่ทั้งห่วยทั้งท่าน
นั่น
บ่ซ้ำนี่ล่ะแต่ว่าก็น้ำเพิ่นหม่องหม่องล่างหม่องก็มีแน่อยู่
มาโตก็โตพูนกันเถอะล่ะ น่าสิมาบ่มาน้องมื้อนั้นเลย
โอ้ยยังว่าผมมันยังปั่นหน้าอยู่
เนาะครับท่านผู้ชมเป็นหยังบ่เที่ยงให้เบิ่งกระปุกข้าวคั่วครับผมเพราะว่าคุณยายเพิ่นถือว่าคนมีโชคมีดวงเพราะมีมีไก่ออกมาเป็นสี่ขาเนาะลองถามกับคุณพ่อเบิ่งงวดนี้
แต่ง่ายๆเลย
คุณพ่องวดนี้คุณพ่อมักตัวใด
ก็
สี่ห้า
ผมคิดเห็นตัวนี้แหละตัวนี้นะพวกเห็นเนี่ยก็เห็นมันเศร้าเนี่ยเก้าหานะครับ
แล้วก็ทะเบียนรถด้วย
เก้าห้า
ครับผม
โอ้พ่อเห็นอยู่ในนั้นเป็นเก้าห้าแม่นบ่ครับ
เก้าหาครับ
งวดก่อนนี่คุณพ่อมีโชคมีดวงอีกเด้อคุณพ่อเองงวดนี้
ได้ หากับแปดหาเราสองอย่างผมนี่
โอ้บ่บ่เก้าห้ากับแปดห้าเพราะว่าทะเบียนรถของพ่อแม่นบ่
ครับผมครับ
อืม
มันตัวนี้แหละครับ
ไปครับท่านผู้ชมเดี๋ยวพอเที่ยงจะพาท่านผู้ชมไปเบิ่งทะเบียนรถครับผมที่คุณพ่อมาเป็นหยังเฮือบ่แม่นเก้าห้ากับแปดห้าว่าซั่นเพราะว่าทะเบียนรถของเพิ่น จะมีเลขแปดมีเลขห้าเลขสี่อยู่ในหัน
ยายก็คิดว่าสิก็เมื่อบันยายว่าสิคือ
บอกกันอยู่นั่นน่ะล่ะ
แปดหายได้ยายคิดว่า
โอ้คุณยายก็ยังขึ้นมักแปดห้า
คิดว่าสิ
เอ้นั่น
อืม
นั่น
ครับผมไปท่านผู้ชมไปเบิ่งน้ำกันเนาะเดี๋ยวพอเที่ยงพาออกไปเบิ่งครับท่านผู้ชม
บ่ลืมแม่
นั่นโอ้ยข่อยอยู่ทั้งอื่นทั้งไก่ข่อยยัง
นี่ครับท่านผู้ชม
แม่มานี่ร้านค้าเพิ่น
เป็นรถ
คือหลายคันเพิ่นรู้บ่ไกลสี่ขาอุ้ยจะมาตัวไกลถึง
เนี่ยแต่ที่บ้านเพิ่นบางคนเพิ่นก็เขาก็ได้ยินก็มีครับแสดงว่าเพิ่นบ่ได้มีโชคนำที่สันงวดที่ผ่านมาเนาะ นี่ครับจะเป็นทะเบียนรถ นิสสัน นิสสันอีหยังก็ล่ะ เป็นมีมันจะมีอยู่ทะเบียน หกกขครับผมแล้วก็เป็นแปดห้าสี่ หกกขแปดห้าสี่เนาะหกกขแปดห้าสี่ครับซึ่งงวดก่อนมันก็ออกตรงๆเลยครับตัวนี้ อ๋องวดก่อนมันเป็นสี่ห้าบ่เป็นห้าสี่เนาะแต่ว่าถือว่าเป็นตัวกลับก็ถือว่าตัวที่ถูกครับท่านผู้ชมแต่ว่าหาสี่ออกไปแล้วมันก็จะเหลือตัวใดละบัดนี้เอาจับมาใส่เป็นแปดสี่อย่างสี่บ่หรือแปดห้าที่คุณแม่ละว่าอย่างสี่เนาะ ก็ลองเบิ่งครับท่านผู้ชมท่านใดชื่นชอบคลิปนี้ก็ เอาศูนย์ปากกามาจดไว้ครับผม ก็ให้ทุกท่านโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมด้วยนะครับ ให้เบิ่งยังมีสติเด้อครับยังช่องสตาร์ดาชาแนลเองก็ทำไปเพื่อเป็นแนวทางนะครับเป็นแนวทางของงวดวันที่สิบหกมิถุนายนพศสองพันห้าร้อยหกสิบสี่ชอบกระจัดขัดกระพานครับผมเนาะ หกกไก่ขอไข่แปดห้าสี่